สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเล่น Free Fire อีกแล้วนะคะ เสียงเราอาจจะเบาหน่อยนะคะทุกคน ก็เจอคนแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะมายิงกัน ก็คือโดนลุมค่ะ
First blood. Triple kill.
หมดตี้เลยค่ะ เรานี่แหละหมดตี้ เราก็จะมาซื้อปืนนะ เราจะเอาเป็นปืนนี้เนาะ
ทุกคนตอนนี้เล่นดี
ก็คือ เมื่อกี้เขาโดนลุมนะ
เอ้ากูเบียร์มันเพราะชิมามันยังมัน เบิ่งเบียร์มันชิมามันยังบ่ได้มา
ก็คือใครอยากเล่นเขาแอดได้นะ แต่เขาอาจจะเล่นไม่เก่งนิดหน่อย
เอาจะนะพี่จะโอ้ย ไป
First blood.
โดนไปเลยค่ะ
อย่างก็มี
เย้ได้สีแล้วเว้ยเย้เย้
อิโมจิ แล้วก็ใส่เกราะ นะ เปิดตัวกันเด้เด้เด้ อิ่มแล้ว แล้วก็จะเดินหาคนไป ก็ยังไม่ทันขาดคนเลยค่ะ ก็คือเจอคนไปแล้วนะโอ๊ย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 
First blood.
ตอนนี้ต้องตาย
Double kill.
อันนี้ผมพูดดีๆนะ ตอนนี้เล่นดีๆครับ
อยู่เลย
พูดดีๆเลยนะตอนนี้เล่นดีๆครับ
เลิกกักน่ารัก ก่อน nothing เปิดตัวกันเดย์เดย์เดย์ อันนี้ไม่มีอะไรทำนะคะ ก็เลยแบบกระโดดเล่นแบบ จะทำตัว เพื่อนมา เพื่อนมาแบบรอให้คนมาช่วย ตามนะ
First blood. Double kill. Double kill. Triple kill. First blood. Ace!
ไม่เหลือ แต่ไม่เป็นไร เลิกกักน่ารัก ก่อน nothing เปิดแต่กันเลย เราไม่เป็นนี่แหละ มีสิบซื้ออะไรได้บ้าง มีสิบซื้ออะไรได้บ้าง อยากได้อันนี้ เออ เพื่อนคนแรกของเรานะคะ ก็คือคนนี้ เพื่อนคนแรก นี่เพื่อนคนแรกก็เขียนไปแล้วเหมือนกัน <laughs> คือว่าเขาเล่นเก่งมากเลยอะเราขอขอบคุณนะคะนะคะโอ้ฉันอยากได้เสื้อ อยากได้แมสผู้หญิงอ่ะ แต่เสียดายอ่ะ มีแต่ของผู้ชาย
I protect those that need it.
If they
I have a vision, and I will achieve it. Connection established. Can you hear me? Is this what you want, Leonard?
เราจะเอาเป็นอันนี้นะ เราจะน่ารัก for nothing เปิดกันดู
In silence, radio science, what have we begun?
เล็งศัตรูด้วยตนเองขณะใช้ก็ไม่เล็ง อืม ต้องคุมเองก็ขอตัว ลาไปก่อนนะคะ
A new dawn of civilization shall come after this endless
สวัส ดีค่ะ